เจ้า HUAWEI MatePad 10.4 ตัวนี้ครับ เรื่อง Entertainment แม้แต่การทำงานแล้วถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ตอบโจทย์มากในราคาเบาๆ สวัสดีครับ รายการ100 ล้านวิว รายการที่จะรีวิวสินค้าทุกชิ้นในร้าน BaNANA ครับ จะมีกี่ร้อยกี่ล้านชิ้น เราก็จะรีวิวให้ดูครับ กับผมนายจอห์นวาครับ คลิปนี้ครับผมมีแท็บเล็ตตัวใหม่จากค่ายหัวเว่ยครับ กับตัวนี้ครับ HUAWEI MatePad 10.4 ครับ ในช่วง Work from Home ยาวๆ อย่างนี้ครับ เราควรจะมีแท็บเล็ตดีๆ ไว้ทำงานที่บ้าน แล้วก็ไว้ดูหนังคลายเครียดที่บ้านครับ นี่ตัวนี้ถือว่าน่าจัดน่าลองครับอย่ามาดูครับว่าคลิปนี้มันจะดียังไงครับ HUAWEI MatePad 10.4 ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ 9,990 บาทครับอย่ามาดูในคลิปกันว่าตัวนี้จะเจ๋งขนาดไหนครับอ่ะเราเริ่มดูจากสเปคกันก่อนดีกว่าครับนี่ครับเป็นแท็บเล็ตขนาด 10.4 นิ้วครับที่มากับหน้าจอ IPS มีความละเอียดที่ 2K ครับจะดูหนังจะเล่นเกมเนี่ยรับรองเต็มตาแน่นอนครับยังไม่พอครับตัวนี้ครับยังมากับค่า sRGB ที่ 100% ครับใครที่เป็นสายออกแบบชอบวาดรูปชอบทำแบนเนอร์อะไรพวกนี้ตัวนี้รับรองว่าสีตรงไม่มีผิดเพี้ยนอย่างแน่นอนครับต่อมาครับนอกจากหน้าจอที่จะใหญ่เต็มตาแล้วครับตัว CPU ตัวนี้ก็แรงไม่แพ้แท็บเล็ตตัวอื่นครับเพราะตัวนี้ใช้ Kirin 820 ขนาด 7 นาโนเมตร เรียกว่าการทำงานหรือแม้แต่การเล่นเกมรับรองว่าเล่นเกมได้ดีแน่นอนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ครับสามารถเล่นเกมได้อยู่ที่ระดับสูงเลยทีเดียวครับนอกจากตัว CPU ที่แรงขนาดนี้แล้วครับยังมากับแรมที่4 GB ครับอาจจะดูว่าเหมือนน้อยไปหรือเปล่าครับให้มาแค่4 GB แต่จริงๆแล้วเรื่องการใช้งานผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานครับส่วนความจำในเครื่องครับตัวนี้ให้ความจำมาที่ 128 GB ครับซึ่งถือว่าใน rate ราคานี้ตัวนี้ให้ความจำมาเยอะที่สุดครับไม่พอครับถ้าใครยังเซฟหนังยังเซฟไฟล์ยังเซฟภาพอะไรไม่พอครับยังสามารถเพิ่มเมมได้ที่ช่องนี้ครับนี่เพิ่มเมมได้อีก 512 GB ครับคราวนี้เรียกว่าเซฟกันให้เต็มๆจุใจกันเลยทีเดียวครับอ่ะนอกจากหน้าจอเรื่องแรมเรื่อง CPU ครับตัวนี้ครับเรื่องเสียงก็ไม่แพ้แท็บเล็ตตัวอื่นเหมือนกันครับเพราะตัวนี้ครับให้ลำโพงมาทั้งหมด 4 ตัวครับนี่อยู่ข้างบนนี้ 2 ตัวเห็นไหมแล้วก็อยู่ข้างล่างนี้อีก 2 ตัวครับซึ่งลำโพงตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงที่ออกแบบโดยแบรนด์ลำโพงชื่อดังระดับโลกครับ Harman Kardon นี่ใครได้ยินชื่อแบรนด์นี้ต้องรู้อยู่แล้วว่าเสียงดีแน่นอนครับไม่พอนอกจาก Harman Kardon เป็นคนออกแบบลำโพงให้แล้ว ตัวนี้ยังมีระบบเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของหัวเว่ยโดยเฉพาะครับใช้ระบบเสียงแบบ Hisense 6.0 แบบ 3D ครับเรียกว่าจะดูหนังฟังเพลงเสียงกระหึ่มแน่นอน แล้วก็ตัวเสียงเองเนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดของเสียงได้ดีมาก จะเอาไปเล่นเกมดูหนังก็ทำได้ดีโอเคเลยทีเดียวครับเพราะผมเนี่ยลองใช้มาหมดแล้วก็ถือว่าทำได้ดีมากในสเปคราคานี้ครับนอกจากลำโพงที่ให้มา 4 ตัวไมโครโฟนก็ให้มาไม่น้อยไปกว่าลำโพงครับนี่อยู่ข้างบนนี้ไมโครโฟนเนี่ยให้มาทั้งหมด 4 ตัวครับไม่ว่าใครจะประชุมแบบ video conference ครับก็สามารถพูดออกไปแล้วก็รับเสียงได้เต็มๆส่วนกล้องหน้ากล้องหลังครับให้มาอย่างละตัวครับนี่กล้องหน้าอยู่ตรงนี้ส่วนกล้องหลังก็อยู่ตรงนี้ครับให้มาที่ความละเอียดเท่ากันที่ 5 ล้านพิกเซลครับมาที่เรื่องแบตเตอรี่กันบ้างครับเห็นแท็บเล็ตตัวใหญ่ๆอย่างนี้ครับก็ให้แบตมาไม่น้อยทีเดียวครับให้แบตมาเยอะมากให้มาที่ 1,250 มิลลิแอมป์ครับ สามารถดูหนังฟังเพลงได้นานสูงสุดถึง 12 ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ใครไม่พอครับ อยากดูมัน 24 ชั่วโมงก็ทำได้ครับ เพราะตัวนี้ครับมากับ Quick Charge ขนาด 18 วัตต์ครับ ซึ่งสามารถชาร์จจาก 0% ถึง 100% ได้เพียง 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับ นั่นแหละนี่เป็นไง ให้ Quick Charge มาด้วย ส่วนไอตัว Quick Charge ในกล่องนี้ก็มีแถมมาให้ครับ ไม่มีงกครับ แถมมาให้ครบๆครับ ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้มากับ Wi-Fi ตัวใหม่ครับ เป็น Wi-Fi 6 ครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้รวดเร็ว เล่นอินเทอร์เน็ตส่งไฟล์ได้รวดเร็วครับ แล้วก็บลูทูธมากับบลูทูธ 5.1 ครับ คราวนี้เวลาคุณจะต่อกับพวกหูฟัง True Wireless สามารถต่อแล้วครับ delay น้อยอย่างแน่นอนครับ แต่ข้อสังเกตอย่างเดียวของเจ้าเครื่องนี้ครับ เห็นช่องใส่ซิมตัวนี้ใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วมันไม่รองรับซิมครับ มันใส่ได้แต่ memory มันไม่รองรับระบบ LTE หรือการใส่ซิมเล่นเน็ตเพิ่มเติมครับ แสดงว่ามันใช้ได้เฉพาะ Wi-Fi เท่านั้นครับ แล้วก็ข้อสังเกตข้อสุดท้ายครับ เครื่องนี้ครับ แม้จะใหญ่เต็มตาอะไรก็ตามครับ แต่ไม่มีพอร์ต 3.5 ให้มาครับนี่ใครที่จะเอาหูฟังแบบ 3.5 มาเล่นเกม ฟังเพลง หรือจะดูหนังก็ต้องใช้ตัวแปลงครับ ซึ่งตัวแปลงในกล่องนี้มีแถมให้ไม่ต้องห่วงครับ ก็เอาตัวแปลงมาเสียบแล้วก็ใช้หูฟัง 3.5 เสียบได้เลยครับอ่ะนี่คือสเปคทั้งหมดของเจ้าHUAWEI MatePad 10.4 ตัวนี้ครับ ถือว่าฟังจากสเปคและการใช้งานถือว่าครบเครื่องนะ แต่มันยังมีจุดเด่นเรื่องอื่นๆ อีกเยอะครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องการใช้งานและจุดเด่นด้านอื่นๆ ของเจ้า MatePad 10.4 ตัวนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองใช้ให้หมดครับว่าจะเป็นการเล่นเกม ดูหนังหรือแม้แต่ทำงานร่วมกับเจ้าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาครับนี่ตอนนี้เราจะรีวิวร่วมกับตัวนี้ด้วยครับ Huawei M Pencil ครับเป็น stylus ของ Huawei ครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็น Huawei Smart Keyboard ที่สามารถใส่และกลายเป็นแป้นพิมพ์ได้นี่เห็นไหมนี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้หมดเลยว่า accessory เพิ่มเติมพวกนี้ใช้งานดียังไงครับบอกก่อนนะครับว่าไอ้สองตัวนี้ที่ผมถืออยู่ตรงมือนี้ไม่ได้แถมมากับกล่องนะ ต้องซื้อแยกเท่านั้นครับข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของเจ้า MatePad ตัวนี้ครับอย่างที่ใครๆก็รู้กันนะครับว่าเจ้าหัวเว่ยไม่สามารถใช้ Google Mobile Service ได้นะครับดังนั้นไม่ว่าเราจะโหลดแอป หรือเราจะใช้แอปอะไรครับเราต้องโหลดผ่านตัว Huawei App Gallery เท่านั้นครับแต่ไม่ต้องห่วงครับในนั้นครับมีแอปที่เราใช้งานพื้นฐานครบๆครับส่วนเกม หรืออะไรอื่นๆที่เราอยากใช้เพิ่มเติมครับถ้าหาใน Huawei App Gallery ไม่เจอ สามารถใช้ Petal Search ครับ Search แอปที่ถูกกฎหมาย แล้วก็มีความปลอดภัยในการลงในเครื่องใช้ได้ทันทีครับใครที่อยากใช้แอป แล้วก็กลัวว่าจะใช้ใน Play Store ไม่ได้เนี่ยไม่ต้องห่วงก็นี่แหละครับเขามี Huawei App Gallery มาให้ใช้ทดแทนกันครับอ่ะมาดูการใช้งานดีกว่าครับ เริ่มจากการดูหนังครับตัวนี้ครับสามารถดูหนังได้เต็มจอด้วยหน้าจอแบบ 10.4 แล้วก็เป็น IPS มีความละเอียดอยู่ที่ 2K ครับสามารถดูหนังฟังเพลงได้อย่างชัดเต็มตาครับไม่ว่าจะเป็น Netflix HBO Go หรือแม้แต่ YouTube ครับที่ดูผ่านเบราว์เซอร์ครับสามารถดูแบบความละเอียดแบบสูงสุดได้แบบไม่มีปัญหาครับส่วนเรื่องเสียงต้องยอมรับเลยครับว่า Harman Kardon เนี่ยเขาออกแบบลำโพงของเจ้า Huawei MatePad ตัวนี้มาอย่างดีเยี่ยมครับด้วยระบบเสียงแบบ Histen 6.0 3D ครับทำให้เก็บรายละเอียดเสียงได้ดีมาก ผมลองมาแบบไปดูหนังแล้วก็เอาไปเล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่า เล่นเกมทำได้ดีมากแยกซ้ายขวาดีมากแล้วก็เสียงแบบสตูดิโอเนี่ยทำให้ดูหนังพวกหนังแอคชั่นหนังที่มันใช้เสียงแบบรายละเอียดเยอะๆอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ดีครับกับระบบเสียงตัวนี้ครับเรียกว่าสาย entertainment เรื่องดูหนังดูซีรีส์ตัวนี้ถือว่าผ่านครับนอกจากเรื่องดูหนังแล้วก็เรื่องเล่นเกมครับเป็นจุดหนึ่งที่คนจะซื้อแท็บเล็ตเล่นเกมครับตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมได้ดีอย่างไม่มีปัญหาเลยนะไม่ว่าจะเป็น ROV PUBG หรือแม้แต่ Genshin Impact ที่กินสเปคสูงๆครับตัว ROV เนี่ยตัวนี้เล่นเกมได้ลื่นครับ touch ติดดีเนียนแล้วก็ไม่มี touch หลุดครับกด skill พวกนี้เนียนตาแน่นอนครับแต่ติดอย่างเดียวครับข้อสังเกตคือ ROV เจ้าเครื่องนี้ไม่สามารถเล่นแบบ 60 frame rate ได้นะเล่นได้แค่ 30 frame rate เท่านั้นแต่มันไม่มีปัญหาครับเล่น 30 frame rate ก็พอแล้วเพราะเกม ROV ไม่ใช่เกมที่ใช้กราฟิกหนักอะไรขนาดนั้นครับเล่นได้ลื่นๆอย่างไม่มีปัญหาต่อไปครับเกม PUBG Mobile ครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่คอเกมล่าไก่ต้องการแท็บเล็ตจอใหญ่ไปเล่นครับเพื่อจะแบบว่าเห็นศัตรูแบบชัดๆครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถเล่น PUBG ได้ดีมากๆครับผมไปลองเล่นมาหมดแล้วครับกราฟิกครับสามารถเปิดได้ที่ HDR ครับส่วน frame rate สามารถเปิดได้สูงสุดที่ Extreme เลยทีเดียวเรียกว่าเล่นเกมแบบ 60 frame rate อย่างไหลลื่นไม่มีกระตุกครับแต่มีข้อสังเกตเหมือนกันครับสำหรับเกม PUBG Mobile ครับตัวนี้ HUAWEI MatePad 10.4 ตัวนี้ครับไม่รองรับ gyroscope ครับใครที่เน้นเล่นแบบ gyro แบบคุมปืนด้วย gyro พวกนี้ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะครับแต่ใครเป็นสายที่ใช้นิ้วเก่งรับรองตัวนี้แบบลากนิ้วได้ดีไม่มีปัญหาครับด้วยจอที่เป็นจอแบบ 60 เฮิร์ตซ์แล้วก็สามารถปรับ frame rate ได้ที่ Extreme เนี่ยเราสามารถลากนิ้วที่จอได้แบบเนียนตาครับนี่แสดงว่าเกม PUBG ก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นได้ดีครับแค่ติดที่ไม่มี gyroscope เท่านั้นแหละครับสรุปแล้วครับถ้าใครที่จะเอาแท็บเล็ตตัวนี้ไปเล่นเกมบอกเลยว่าเล่นได้ทุกเกมอย่างไม่มีปัญหาครับติดอย่างเดียวคือเกมที่จะใช้ gyro นั่นแหละครับเป็นเกมที่ไม่เหมาะกับการเล่นเกมแท็บเล็ตตัวนี้ครับผ่านแล้วครับการเล่นเกมครับถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับมาที่เรื่องการทำงานบ้างครับตัวนี้จะทำงานเรื่องเอกสารหรือการพิมพ์งานเนี่ยจะทำให้มันดียิ่งขึ้นนี่ครับต้องใช้ควบคู่กับตัวนี้ครับ Huawei Smart Keyboard อ่ะเดี๋ยวผมขอประกอบร่างมันแป๊บหนึ่ง นี่ก็ไม่ยากครับตัว Smart Keyboard เนี่ยต้องซื้อแยกนะครับซึ่งหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหมนี่มันจะเป็นเคสให้เลยแล้วก็มีตัวแป้นพิมพ์ให้ซึ่งแป้นพิมพ์เป็นแป้นภาษาไทยนะซึ่งตัวปุ่มเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าเล็กผมนิ้วใหญ่ๆเนี่ยนี่เห็นไหมสามารถแบบกดได้สบายๆนี่อ่ะลองประกอบดูครับ ไม่ยากก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ กดเข้าไป เสร็จเรียบร้อยนี่เห็นไหมพอเราใส่ปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นี่ความหนาก็จะหนาขึ้นมานิดนึงแต่ไม่หนามากนะเวลาเราใช้งานก็นี่ครับเราก็ตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็กแล้วก็แค่วางไปนี่แค่นี้แหละ เห็นไหมมันจะกลายเป็นแบบคีย์บอร์ดดีๆเครื่องนึงเลยซึ่งตัวนี้ครับการทำงานแบบพวกงานพิมพ์เอกสารอย่างผมเนี่ยใช้เขียนสคริปต์อะไรพวกนี้ตรงนี้ก็ตอบโจทย์ครับเพราะนอกจากเป็นแท็บเล็ตแล้วเนี่ยตรงนี้ยังมีโหมดอีกโหมดหนึ่งที่สามารถทำให้เราทำงานเอกสารได้ง่ายยิ่งขึ้นครับนั่นคือโหมดเดสก์ท็อปครับใช้งานไม่ยากครับเราก็แค่ ลูดลงมาครับนี่ตามในภาพแล้วแล้วก็กดโหมดนี่ครับที่เขียนว่า Desktop Mode ครับแล้วก็คลิกลงไปปั้งแล้วก็ Enter ลงไปครับนี่ครับตัวแท็บเล็ตตัวนี้ครับจะแปลงตัวเองกลายเป็น Desktop ขนาดย่อมๆทันทีครับซึ่งหน้าตาของ Desktop ตัวนี้ก็คือเหมือนแบบ Windows ครับซึ่งใครที่คุ้นชินกับการทำงานบนระบบ Windows ครับตัวนี้หน้าตาคล้ายกันเลยครับแต่เป็นระบบ Android เท่านั้นครับซึ่งการใช้งานก็ใช้งานไม่ยากครับเราอยากจะพิมพ์งานนี่พิมพ์งานเนี่ยมีปัญหาครับการสัมผัสของคีย์บอร์ดทำได้ดีนะเรียกว่าใครที่ชอบพิมพ์สัมผัสพิมพ์ได้เพราะเป็นคีย์บอร์ดแบบปกติครับแล้วก็ขนาดคีย์บอร์ดอย่างที่บอกครับไม่เล็กจนเกินไปครับคนที่นิ้วใหญ่อย่างผมเนี่ยก็พิมพ์ได้ครับนี่ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับต่อมาครับเรื่องการทำงาน Desktop Mode ไปแล้วครับเรื่องการทำงานร่วมกับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ถือว่าทำได้ดีครับต่อไปเลยตัว M Pencil ครับนี่ตัวนี้ก็ต้องซื้อแยกครับซึ่งตัวนี้เป็น stylus ที่ถือว่าใช้งานดีตัวนึงครับ มี sensitive ที่ดี แล้วก็สามารถเอาไปวาดรูปเลคเชอร์งานได้ดีเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูครับ นี่ครับ พอเราต่อตัว M Pen เสร็จเรียบร้อยครับเรามาลองวาดรูปให้ดูครับ ซึ่งผมจะลอง test กับโปรแกรม Autodesk Sketchbook ครับ ซึ่งหาโหลดได้ที่ p i t o Search ครับ เป็นแอปฟรีครับ เข้าไปดูเลย นี่ครับตัว M Pencil เนี่ยถือว่าเขียนได้ดีนะเนี่ยเห็นไหมผมเขียนเขียนเขียนติดหมดเลยเห็นไหมตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งครับ เราจะเหมือนเขียนกับดินสอจริงๆ บนกระดาษเลยครับ ถ้าเราเขียนเบาๆ เส้นก็จะเล็กครับ แต่ถ้าเรากดน้ำหนักลงไปหนักๆครับ เส้นมันก็จะหนาครับ นี่ผมทำให้ดู เนี่ยกดเบาๆครับโอ้เห็นไหมเส้นก็จะเบานะพอกดหนาๆปุ๊บ เห็นไหมเส้นจะหนาขึ้นมาทันทีครับนี่ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานดีมากๆครับนี่ครับก็ใครที่อยากได้ stylus ไว้วาดรูปเบาๆทั่วไปหรือไว้จดเลคเชอร์การแบบเรียนหรือไว้จดงานอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีในตลาดตอนนี้เลยครับอันนี้คือการใช้งาน smart keyboard แล้วก็ตัว Pencil ไปแล้วครับส่วนฟังก์ชันสุดท้ายครับใครที่ใช้สมาร์ทโฟนของหัวเว่ยต้องชอบฟังก์ชันนี้แน่นอนครับเพราะมีหัวเว่ยแชร์ครับใครที่มีสมาร์ทโฟนของหัวเว่ยครับสามารถแชร์รูปแชร์ไฟล์แชร์ข้อมูลจากสมาร์ทโฟนหัวเว่ยเนี่ยลงที่แท็บเล็ตได้ทันทีครับหรือถ้าเราแบบไม่ได้เล่นมือถืออยู่ไม่ได้เล่นสมาร์ทโฟนอยู่เราวางไว้ข้างๆตัวครับหรือวางไว้ที่ไหนก็ได้ครับแล้วเราเล่นแท็บเล็ตตัวนี้อยู่ครับเราสามารถดึงหน้าจอจากสมาร์ทโฟนหัวเว่ยเนี่ยมาไว้ที่ตัวแท็บเล็ตได้ซึ่งเราจะไม่พลาดพวกข้อความสำคัญหรือแม้แต่สายสำคัญเลยครับก็คือเล่นแท็บเล็ตไปก็จะมีสายเข้ามาก็จะรู้ทันทีแล้วก็สามารถรับสามารถตอบได้ทันทีครับ นี่คือความสามารถทั้งหมดของเจ้าHUAWEI MatePad ตัวนี้ครับซึ่งถือว่าทำงานได้ดีแล้วก็ตอบโจทย์มากๆครับเมื่อกี้นอกจากเรื่องการดูหนังฟังเพลงครับตัวนี้ยังมีฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่แอบซ่อนอยู่ครับทำให้ใครหลายคนที่อยากดูหนังไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยทำงานได้อย่างไม่มีปัญหาครับมันสามารถทำงานได้2จอพร้อมกันครับยังไงล่ะครับสมมติเราเข้ามาที่ YouTube ครับแล้วเราอยากแบบทำงานไปด้วยหรือแบบหาข้อมูลไปด้วยครับแล้วก็ทำไม่ยากครับเราก็แค่ดึงจากขวาครับนี่ดึงจากขวามาให้ขึ้นรูปแอปครับแล้วก็แค่ลากแอปลงมาที่หน้าจอนี้ครับเห็นไหมครับเราก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้จอหนึ่งครับแล้วก็อีกจอหนึ่งเราก็สามารถพิมพ์งานได้หรือหาข้อมูลได้ครับนี่ทำงานได้อย่างไม่มีปัญหาเห็นไหมฝั่งนึงก็ฟังเพลงของหัวเว่ยไปนี่เพลงที่BaNANAแต่งเองนะใครยังไม่ได้ฟังไปฟังด้วยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็พิมพ์งานได้เลยไม่มีปัญหาครับนี่คือฟังก์ชันที่ดีอีกอย่างหนึ่งของเรื่องการทำงานครับสรุปแล้วครับเจ้าHUAWEI MatePad 10.4 ตัวนี้ครับเท่าที่ผมไปลองใช้มาทุกงานเรื่อง Entertainment แม้แต่การทำงานแล้วถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ตอบโจทย์มากในราคาเบาๆครับย้ำอีกทีครับตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ 9,990 บาทครับ แค่ตัวเครื่องนะ ตัวเคสตัวนี้แล้วก็ตัว M Pencil ตัวนี้ไม่นับนะครับ ต้องไปซื้อแยก ก็นั่นแหละครับ เรื่องดูหนังฟังเพลง ดูซีรีส์เล่นเกมทำงานทุกอย่างพิมพ์งานครับ ก็มีให้เราใช้แบบครบๆครับ พวกแอปพื้นฐาน แอปการเงิน แอปธนาคาร เป๋าตังที่ตอนนี้กำลังฮิตฮอตก็มีให้ใช้ครับ หรือเล่นพวกเกมต่างๆครับ พวก ROV PUBG Call of Duty ครับ ถ้าหาไม่เจอใน Huawei App Gallery ครับ ก็สามารถไปโหลดได้ที่ Petal Search ครับ รับรองว่าถูกกฎหมายแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ ตัวนี้ครับเหมาะกับใครครับเหมาะกับคนที่ต้องการใช้แท็บเล็ตในสาย entertainment ครับ เวลาอยู่บ้าน work from home เบื่อๆครับ อยากได้แท็บเล็ตไปแก้เบื่อ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ในราคาที่ไม่เกินหมื่นครับ และยิ่งใครที่ใช้สมาร์ทโฟนหัวเว่ยครับ ตัวนี้ยิ่งตอบโจทย์ไปกันใหญ่ครับ เพราะมีหัวเว่ยแชร์ที่ทำงานร่วมกันได้ดีมากๆครับ สามารถหาซื้อได้ที่ไหนครับ ก็ร้าน BaNANA ทุกสาขาครับ หรือใครไม่ออกจากบ้านกลัวโควิด ก็เข้าไปซื้อได้ที่ www.bnn.in.th ครับ เราได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วครับ ย้ำราคาอีกทีครับ ตัวนี้ครับอยู่ที่ 9,990 บาทครับ กับ HUAWEI MatePad 10.4 ครับถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ดีตัวหนึ่งในตลาดตอนนี้ครับ สุดท้ายแล้วครับสำหรับ100 ล้านวิวคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ ใครมีคำถามอะไรหรือมีสินค้าที่อยากให้เรามารีวิว ก็สามารถมาพูดคุยมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ พวกผมและทีมงานจะรอตอบคำถามพวกคุณให้ได้ทุกคำถามครับสำหรับคลิปนี้ครับ100 ล้านวิวกับผมนายจนวัฒน์ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ